สวัสดีค่ะ พบกับรายการระวังภัยฉลาดซื้อนะคะ ในวันนี้ค่ะ เราพูดถึงเรื่องของสวยด้วยศัลยกรรมค่ะว่าตอนนี้เองผลวิจัยพบว่ามีเด็กวัยรุ่นนิยมทำศัลยกรรมค่อนข้างเยอะเลย ซึ่งปริมาณของเด็กวัยรุ่นที่ทำศัลยกรรมตอนนี้อายุต่ำกว่า 20 ปีนะคะ เรียกว่าในช่วงสมัยเรียนก็มีการทำศัลยกรรมกันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะมีวิทยากรนะคะมาให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ มีอาจารย์นายแพทย์สิริชัยกำเนิดนักตะศัลยกรรมตกแต่งโรงพยาบาลศิริราชพร้อมด้วยคุณดาวมายุรีนักร้องนักแสดงค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะพี่ดาว
สวัสดี ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นะคะ อย่างที่บอกไปเรื่องของศัลยกรรมตอนนี้เด็กวัยรุ่นนิยมทำศัลยกรรมตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมปลายนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ
แล้วก็เกิดเรื่องของการทำแล้วไม่สมหวังตามที่
อืม
ตัวเองต้องการไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นเรื่องของการทำจมูกทำคางนะคะทำแล้วรู้สึกว่าทำไปแล้วไม่สวย
ทั้งหน้าบางทีก็ทั้งหน้าเลย
อืม
ค่ะ
แล้วบางทีเขาก็รู้สึกไม่พอใจแล้วก็ดูเหมือนว่า
ค่ะ
ค่ะ
เด็กวัยรุ่นสมัยนี้จะจากสถิติเราจะมีอายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะที่ไปทำศัลยกรรม
ใช่
ค่ะ
เป็นเรื่องหนึ่ง
นะคะ ต้องให้คุณดาวแล้วล่ะอธิบายเล่าว่าหลังจากที่ตัวเองไปทำศัลยกรรมมาแล้วเกิดอะไรบ้างเมื่อตัวเองรู้สึกไม่สมหวังกับการไปทำศัลยกรรมนะคะ
ถ้า อืม ค่ะสำหรับ ของพี่ดาวเนี่ยเมื่อ10
ค่ะ
กว่าปีที่แล้วเนี่ยด้านความงามมันไม่ค่อยเปิดกว้างสักเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
ค่ะ
อืม
มันจะไม่มีบอกว่าตรงนั้นทำนี่ดีตรงนั้นทำอะไรดีมีแต่ว่าไปเจอที่แบบแนะนำกันมาอย่างพี่ดาวเจอหมอที่เป็นหมอเถื่อน
ค่ะ
ก็โอเคเพื่อนชวนก็ไปไม่ได้เคยศึกษาหาข้อมูลเลยว่าที่เขาฉีดให้เราเนี่ยมันคืออะไรเป็นอะไรที่ทำให้ใบหน้าเราแบบโอเคอะไรเงี้ยก็ไปกับเขาก็เห็นคนรอ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เต็มเลย ค่าทำเนี่ยไม่ถึงหมื่นหรอกแต่ว่าพอ
ค่ะ
อืม
เราฉีดมาแล้วฉีดมากเข้ามากเข้าหน้ามันเริ่มบานนั่นแหละมาต้องแบบมาค่ารักษาหลายแสน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หลายแสนบาทอะ
ไม่
แต่มันก็ไม่เทียบเท่าจิตใจที่เราเจอสภาพตรงนั้น
อ๋อ
ค่ะ
สภาพจิตใจแย่มาก ค่ะ
พอทำแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นไปตามที่ต้องการไม่สวย
มัน มัน
หน้าบานขึ้น
คือสมัยก่อนเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าโบท็อกให้เรารู้เรื่องมีแต่เขา
ค่ะ
อืม
บอกว่านี่คือเป็นคอลลาเจลเราก็ไปฉีดตามเขา
ค่ะ
พอฉีดแล้วมันมีคอลลาเจลตัวเนี้ยเนี่ย วงการแพทย์เราก็ไม่ทราบว่าคุณหมอก็ต้องรู้มันว่ามันเป็นซิลิโคนที่
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้มานิยมว่าฉีดหน้าเขาทำในวงการแพทย์ที่เราทราบนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้รู้แต่นั้นไม่ได้ศึกษา พอทำไปปุ๊บ ไปเจอคุณหมอบ่อยเข้าโดนจิ้มบ่อยเข้าประมาณ5-6 ครั้งเนี่ยมันก็เริ่มบานหน้าก็บานออกมันก็ไหลมาที่คางเสียงโงเห้ง
ค่ะ
ค่ะ
หน้าแบบตัวกับหน้าพอออกไปการทีวีรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหน้าดำมันใหญ่จังทำไมหน้ามันบานหน้ามันแบบก็รู้สึกว่าตัวเองแบบมันไม่ไหว
ค่ะ
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเสียโง่เฮงช่วงนั้นน่ะโดนเพื่อนแบบ
ค่ะ
มาเอาตังค์เอาขโมย ATM ไปกดตังค์มีปัญหาเยอะแยะมากมายประดังประ
อืม
ค่ะค่ะค่ะ
เดเข้ามา
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าคนนั้นก็ทักคนนี้ก็ทักเริ่มขาดความมั่นใจตัวเอง
อ๋อ
อืมเริ่มเข้าสู่ภาวะจิตตกหรือยังที่เขาเรียกกัน
จิตตกแล้วเริ่มจิตตกเริ่มมีความรู้สึกว่าเราออกทีวีหน้าเรามันทำไมมันใหญ่
เข้าขั้นเครียดเลยไหมคะตอนนั้น
ตัวเล็ก ก็เริ่มแบบใช่เริ่มแบบว่าไม่มั่นใจตัวเองละ
ค่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลยชวนช่วงนั้นก็จะมีดาราหลายคนที่แบบเราสนิทกันนะคะ
ค่ะ
ว่าเกิดจากปัญหาตรงนี้
อืม
นะคะเขาก็ บางคนก็จมูกบ้างบางคนก็สะโพกบ้างอะไรหลายๆอย่างเขาก็บอก
ค่ะ
พี่ดาวไปตรงนี้สิอะไรเงี้ยให้ไปแนะนำไปหาคุณหมออะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
อา
ก็เริ่มหาคุณหมอไปเจอคุณหมอท่านแรกก็คืออยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎคุณหมอวันชัย
ค่ะค่ะ
อืมค่ะ
คุณหมอก็มานั่งพิจารณาใบหน้าบอกว่า ทำได้นะแต่ว่าก็ต้องรอสักพักหนึ่ง
อืมค่ะ
อุ้ยเขาพูดเราน่ากลัวมากเวลาขึ้นเครื่องบินมันโดนอากาศเก็บกดมันน่าจะระเบิดนู่นนี่
อืมอืม
โอ
อุ้ยหรือแบบ
้
เราแบบว่าเรากลัว
ค่ะ
เขาก็โอเคก็นัดกันต่อมาก็เลยได้ผ่า
อ
ตัดในปากนะคะโดย
ืม
ค่ะ
การเลาะก็นั่งก็ได้ยินเหมือนว่าเราไม่ได้สลบอะครั้งแรกไม่ได้สลบเลยได้ยินคือให้วางยาชา
อืม ค่ะ
อืม
ขึ้นเขียงเลย
ค่ะ
เลาะประมาณ3
ค่ะ
ชั่วโมงก็นั่งคุยแล้วคุณหมอก็พอเลาะเสร็จก็เอานั่นแหละตัวสิ่งที่มันแปลกปลอมมาเป็นเหมือนยางลบอะค่ะแต่ตอนนั้นมันยังไม่แข็งมากเท่ากับผ่านไป1 ปี
ค่ะ
พอมันผ่านไปมันก็ยังสิ่งไหนอย่างตัวนี้มันเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยเข้าง่ายแต่เวลาออกมันเหมือนเป็นเยลลี่นะคุณหมอมันเหมือนว่ามันยังเกาะอยู่กับที่มัน หมอคนนี้เขาฉีดเราฝั่งซ้ายเรามันจะเยอะมันจะบางคนก็หน้าหนักฝั่งขวาบางทีเขามือจะหนักอีกฝั่งนึงของเราจะหนักฝั่งซ้ายรู้สึกฝั่งนี้มันก็ยังอุ้มอยู่อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เริ่มแบบตกอีกแล้วมันมีความรู้สึกว่าเวลาออกทีวีรู้สึกฝั่งนี้มันจะบวมๆปูดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็
อืมค่ะ
ได้มีโอกาสไป ถามเพื่อนในวงการก็มีหลายคนที่โดนเหมือนเราเขาก็แนะนำไปอีกหมอหนึ่งก็ได้มีโอกาสไปหาคุณหมอที่อยู่
ค่ะอืม
อีกคลินิกหนึ่งนะคะ
ค่ะ
แต่ค่ะ
ผ่านไป1 ปีก็ไปปรากฏว่าคุณหมอเขาก็ดูคิดค่าราคาอะไรอะไรกันผ่าตัดใต้คาง
อืม
ครั้งที่สองนี่กรรไกรก็หักครั้งแรกกรรไกรก็หักนะคะ
ค่ะ
กรรไกรก็หักคุณหมอก็คุยคุยคุยประมาณ3 ชั่วโมงใช้เวลามากเขาก็พูดคำหนึ่งว่า
อืม
มันก็มีเหตุเสี่ยงต่อการโดนเส้นปลายประสาทเหมือนกันนะอะไรเงี้ย
อืม
ค่ะ
เราก็ช่วงนั้นก็เชื่อมั่นหมอแต่เราก็
ค่ะ
อืม
ไม่เป็นไร
อืมอืม
ผ่านไปกลับมาบ้าน1 อาทิตย์ตอนนั้นก็ผ่าเจาะรูนิดเดียวนะคะใต้คาง
ค่ะค่ะ
ก็เป็นน้ำเหลืองโทษนะคะใครอาทานข้าวอยู่อาจจะแบบนี่เป็นน้ำเหลืองแล้วมันแบบบวมออกมาต้องไปหาหมอทุกวัน1 อาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยความที่ตัวซิลิโคนตัวนี้มันทำไม่ให้เนื้อเรามันสมานกัน
ค่ะ
อืม
มันต่อต้านมันเกิดปฏิกิริยาทำให้เกิดน้ำเหลืองน้ำเสีย1
ค่ะ อืม
อาทิตย์
อืม
ผ่านไปผ่านไปเกือบปี
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันแบบ ปากมันเริ่มล้างอะ
อืมอืม
เริ่มล้างเริ่มพูดเริ่มเบี้ยวเริ่มแบบยิ้มแบบเราก็ไม่ได้ว่าโทษหมอแล้ว
ค่ะ อืมอืม
ไม่รู้ว่ามันเกิดจากพังผืดหรือเปล่า
ค่ะ
มันเกิดจากเส้นไปประสาทหรือไปโดนอะไรหรือเปล่าเราก็ไปวิ่งหาหมอคนนั้นหมอคนนี้
ค่ะ
หมออีกที่หนึ่งด้วยความที่เขาบอกว่าคุณดาวเอาลองเอานิวโรเบียนไปทานซิ
อืม
เผื่อเส้นไปประสาทมันอาจจะกลับมาดีหรืออะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้โทษว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเราก็
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
จนกระทั่งจิตตกอยู่ประมาณมา10 กว่าปีไม่เคย
10 กว่าปีเลยเหรอคะ
ไป จริง
อืม
ผ่าตัดนั้นผ่านมาประมาณ10 กว่าปี 12 13 ปี
ค่ะแก้ เยอะไหม
ก็หลังจากผ่านไป1 ปีที่ในปากใช่ไหมคะแล้วปีต่อมาปีที่2ใต้คาง
อืม ค่ะ
พอผ่านเรื่องครั้งที่2มันเกิดเอฟเฟกต์เยอะก็คือ
ค่ะ
อืม
เกิดพังผืดเกิดร้างเกิดทำให้ปากเบี้ยว
ค่ะ
ยิ้มก็เบี้ยวเชื่อไหมเกิด คือแบบสภาพจิตใจแย่มากเลยอะไปทางไหนว่าคุณหน้าดาววิเลยหน้าเน่าปากเบี้ยวหน้าเบี้ยวโอ้โห
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
แบบ
อืม
กระแสก็มีนะบางครั้งบางทีอดนอนอะ
ค่ะ
มันเกิดบางทีแบบยิ้มมันก็เบี้ยวเวลาไปออกรายการมันขาดความเชื่อมั่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขาดความมั่นใจแล้วก็คนอื่นแบบ จะเราเสียโอกาสเรื่องงานเยอะ
อืมอืม
บางทีคนจะเรียกเราไปร่วมงานอย่างเงี้ยอุ้ยหน้าไม่ดีหน้าไม่สวยอย่าไปเรียกอะไรเงี้ย
ค่ะ อื ม
มี
ค่ะแล้วเราทำยังไงพอผ่านทำจิตตกอยู่10
ก็ผ่านไป ทำยังไงเหรอ
ปีเนี่ยทำยังไงให้ผ่านไปได้อะค่ะ
โอ้ยแบบ เราก็สู้ด้วยกำลังใจตัวเองด้วยความ
ค่ะ
อืม
ที่เราก็รับฟังแหละกระแสต่างๆที่เข้ามา
ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับน้อมฟังเพราะว่าเราพลาดด้วยตัวเราเองไงคือดาวจะไม่โทษหมอเลย
อืม ค่ะ
จะไม่โทษว่าหมอเถื่อนหมออะไรก็เราเต็มใจเขาทำอ่ะเราจะทำไงอ่ะ
อืมอืม อืมแล้วตอนที่จะไปทำหน้าตัวเองเนี่ยไม่มีการคัดเลือกหมอเหรอคะว่าจะเลือกแบบไหน
โอ้ ไม่ ด้วยความที่เราเชื่อมั่นในตัวเพื่อนเราในวงการแล้วคนไปนั่งรอใช่แล้วคนใน
อ๋อก็เพื่อนแนะนำมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
วงการเต็มเลยอันนี้ก่อนที่จะมาหน้านี้นี่ผ่าไป2
อืม
ครั้งแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก่อนที่จะผ่าใต้คาง
อันนี้คือทำศัลยกรรมไปแล้วด้วยแต่ว่าก่อนที่จะผ่าน
ค่ะ
อันนี้ผ่าไป2 ครั้งแล้ว
เป็นตอนนี้ อืมนะคะ
ผ่านไปก็คือปีนี้แหละค่ะเมื่อปีนี้แหละเพิ่งถ่ายรูปไปก่อน
อืม
ค่ะ
อันนี้เพิ่งผ่าไปเมื่อเดือนมีนา
ค่ะ อื
ค่ะ
อ๋อ
ม
หลังจากที่ผ่านไป10 กว่าปีไม่เคยวิ่งหาหมอไหนอีกเลยเพราะว่ากลัว
ค่ะ
ว่ามันจะเบี้ยวมันจะอะไรไม่เคยมีความเชื่อมั่นจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่ง
อืมอืม ค่ะ
พี่สาวดาวที่นับถือกันชื่อพี่น้องเนี่ยเขาไปรู้จักคุณหมอประดิษฐ์อยู่ที่ MD Clinic นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
บอกว่าไอ้ดาวเธอมานี่สิอะไรเงี้ยคุณหมอเขาผ่าตัดโทษนะขอเอ่ยชื่อน้องเปิ้ลไอรินว่าผ่าตัดแล้วมันได้ผล
อืม ค่ะอืมอืม
ผ่าตัดใต้คางเธอมาดูไหมอย่างเงี้ยล้ออะไรเงี้ยไหนก็เลยโทรหาเปิ้ลเลยว่า
ค่ะ
เปิ้ลเป็นไงบ้างเนี่ยก็โอเคนะพี่ว่าหนูจบที่นี่แล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม อ
น้องก็มีปัญหาเหมือืนเราอะไรเงี้ย
มค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็โอเคก็มาพูดคุยกันก่อนที่จะมาตรงนี้พี่ดาวก็เชื่อมั่นพี่ดาวน่ะปฏิบัติธรรม
อืม อืม
อืม
ความนิ่งก็คือหนึ่งปฏิบัติธรรม
ในช่วงที่จิตตก10 ปีอะเหรอคะใช้วิธีการปฏิบัติธรรม
ใช่ใช่ เมื่อปีตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ก่อนนั้นก็ทำบ้างแต่มาปฏิบัติแท้จริงคือปีที่แล้ว
ค่ะ
ก็มาทำให้เรานั่งนึกย้อนว่าถ้าเรามีสติปัญญาเนี่ยเราก็จะไม่พลาด
ค่ะ อื
ค่ะ
ด้วยความที่ต้องลงมีความเชื่อมั่นมีสติอยู่กับตัวเองเราก็จะไม่แบบไปเชื่อมั่นคนอื่น
ม ค่ะ ค่ะ
ความเพียงพอความพอใจในรูปหน้าตัวเองมันก็น่าสวยแล้วอะ
อื
แต่ด้วยความที่
ม
นอนลงจะทำหน้าให้สวยเชียวอะไรเงี้ยเป็นคนตอนนั้นหน้าดาวเล็กมากนะคะคางก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เล็กๆแบบไม่แบบอย่างตรงนี้
อืมอืม
เออๆ
ตอนนี้กลายเป็นบานไปเลยอะ
ค่ะ
เราก็ไม่อยากโทษเขาด้วยความที่เราไม่เชื่อมั่นตัวเองเราไม่มีสติไง
อืม อืมค่ะ
คือเราต้องหันกลับมามองตัวเรา
คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอยู่ในวงการแล้วต้องทำหน้าหรือเปล่า
มัน ค่ะอันนี้นี่ก็คือผ่าตัดครั้งที่2มาแล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
มันก็ยังมีแต่ก็มีก็ใช้
อ๋อค่ะ ก็ยังมีอยู่
อืม
ก็ยังมีอยู่มันก็มาเรื่อยๆด้วยความที่มันก็ยังเหลืออยู่อ่ะมันก็เริ่มแบบมีไม่รู้ว่าตามแนวโน้มถ่วงของโลกหรือเปล่าไม่รู้คุณหมอ
อืมค่ะ อืม
ค่ะ
มันก็จะไหลๆมา
ก็
เราก็ไม่รู้
ค่ะ
ไม่ใช่อย่างนั้นทีเดียว
นะคะ
เราก็คิดไปเรื่อยแบบจนกระทั่งมาเมื่อเดือนมีนานี่แหละพี่สาวบอก
ค่ะ อืม ค่ะ
เรียกให้มาที่คลินิก MD คลินิกคุณหาคุณหมอวดิต
อืม
ด้วยความที่คุณหมอเขาก็แบบ
ค่ะ
ธรรมะเหมือนกันแต่ของหมอธรรมะโดยคริสต์
อืม
คุณหมอก็บอกว่าคุณดาวเราอธิษฐานจิตร่วมกันนะ
อืม ค่ะ อืม
อ๋อ
คุณดาวไปขอพร
นะคะ อืมอืม
ขอพลังบุญเยอะๆอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เรา
ก็เลย
ก็ถามกันก่อนว่า
ทำให้ผ่านช่วง10 ปีที่รู้สึกจิตตกได้
แต่ก่อนที่จะผ่าก็ต้องคุยคุณหมอว่ามันเป็นยังไงคะต้องเลาะใต้คางต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืมอืม
ค่ะ
งั้นดาวขอสลบนะ
อืม
กลัว กลายเป็นวางยา
อืมกลายเป็นกลัวศัลยกรรมไปหรือเปล่า
เชื่อกลัวมันกลายเป็นแก้จนกลัวไม่ใช่กลัวเรื่องศัลยกรรมคือแก้จนกลัว
อืม อืม นะคะ
ของพี่ดาวเป็นการเขามองว่าติดศัลยกรรมไม่ใช่หรอกติดแก้
อืม
จริงๆนะคะ
แบบนี้อาจารย์คุณหมอคะแบบนี้เขาเรียกว่าติดศัลยกรรมหรือว่าติดแก้คะ
แต่ ติดไหมคุณหมอ
อย่างนี้มันไม่เรียกติดแล้วครับ
ติดแก้ไม่ตัว
ค่ะ
เป็นแก้มากกว่าเพราะว่า
ดาวเองว่าติดแก้มากกว่าแล้วตัวเองเป็นคนที่ว่า
ค่ะ
สู้ไงคะแบบเป็นคนที่สู้แล้วแบบว่าเราทำด้วยตัวเราเองอ่ะเราก็ต้องแบบตัวเราเองก็ต้องหาทางแก้ให้มันผ่านไปได้
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ใครจะว่าอะไรยังไงก็ตามก็คือหันมาธรรมะด้วยเพื่อใครพูดเราเราจะได้นิ่งช่างเขา
อืม ค่ะ ก็คือเนี่ยถ้าใครที่ทำศัลยกรรมแล้วรู้สึกว่าทำออกมาไม่ได้ตามที่ตัวเองหวังดูคุณดาวไว้
ค่ะ ดูนะคะดาวถึงบอกว่าดาวอยากจะให้กำลังใจหลายๆคนที่ตอนนี้ที่ดาวเห็นข่าวเมื่อเดือนก่อนโน้นก็
ทำ10 ปี ค่ะ อืม
พี่ช่างเสริมสวยฆ่า
ค่ะ
ตัวตายที่หลังคลินิกเอ้ยหลังเสริมสวยร้านเสริมสวยตัวเอง
ค่ะ
อืมที่สมุทรปราการ
หน้าเขาสวยมากที่สมุทรปราการดาว
จริงๆเขาก็เป็นคน
อืม
เห็นแบบ
ที่สวยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สวยเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าเขาเจอเราเนาะเขาอาจจะไม่ตายก็ได้ถ้าเขามีโอกาสได้เจอเราอะไรเงี้ยคิดนะแบบ
อืม ค่ะ
เราจะให้กำลังใจเขาอะแต่พอพี่ดาวได้ผ่านไปได้ไปออกรายการต่างๆก็มีคนโทรเข้ามา
อืม ค่ะ อืมอืม
ก็ลองมาปรึกษาคุณหมอดูนะอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แต่ที่ผ่านมา ไม่กล้าแนะนำมากเพราะว่าตัวเองอะ มันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่พอมาที่นี่ที่ MD นี่นะคะก็แบบ
อืม ค่ะ อืม
มีคนรู้สึกว่าเชื่อมั่นขึ้นเยอะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยได้หน้าเหมือนกับว่าตัวเองได้กลับมาเกือบ 99% น่ะเกือบ100อ่ะ
อืมอืมอืม ค่ะ
มันก็เหมือนว่าเราเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
พี่ดาวคะอย่างนี้นี่คนรอบข้างมีส่วนไหมจริงๆแล้ว
คนรอบข้างมีส่วนที่ว่าชวนเราไปหรือเปล่าคะ
อืม ค่ะ
หมายถึงชวนคุณดาวไปด้วยแล้วก็ถ้าเกิดไปทำมาแล้วไม่ได้เป็นตามที่ตัวเองหวังไว้คนรอบ
อืม ค่ะ
ก็
ข้างมีส่วนกระตุ้น
มีส่
บางทีอย่างที่คนที่เขาฆ่าตัวตายที่พี่ดาวบอก
อืม
วนอย่างน้องๆที่เพิ่งฆ่าตัวตายเนี่ยก็มีส่วนแบบว่าวัย
ค่ะ
มีส่วนในการกดดันอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
รุ่นไงเห็นเพื่อนแบบว่าสวย
ค่ะ
สมัยนี้บางทีแบบอินเทรนโดยการแบบ
อืม
ไปทำหน้าทำตาให้เกาหลีบ้างให้อย่างนั้นอย่างนี้บ้างมันก็เลยกลายเป็นว่ามีส่วนมากแต่
ค่ะ เยอะมากอืม ค่ะ อืมค่ะ
อืม
การที่เราจะไปทำให้มันได้ดั่งใจเนี่ยมันก็เหมือนซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันนะคุณหมอว่าไหมสมัยเนี้ย เราว่าเราเลือกแล้วว่าดีแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
มันอาจจะเกิดเป็นเพราะว่าเรามีเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าพี่ดาวก็เชื่อเรื่องเจ้ากรรมนายเวรมากเหมือนกัน
อืม นะคะ อันนี้ต้องถามคุณหมอแล้วล่ะ
โอ้
ค่ะ
ว่าคุณหมอเด็กสมัยนี้วัยรุ่นสมัยนี้ไปทำศัลยกรรมกันเยอะไหมเพราะว่าอย่างที่พี่ดาวบอกพอ
ค่ะ
อืม
ทำไปแล้วบางทีไม่ได้ตามหวังจิตตกไปนะคะแล้วเด็กสมัยนี้มีเยอะไหมคะ
ค่ะ
ครับก็ตอนนี้แนวโน้มศัลยกรรมเนี่ยก็อายุก็น้อยลงเรื่อยๆแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ของอย่างของคุณดาวเนี่ยผมพูดนิดนึงคือมันอาจจะไม่ใช่เชิงเป็นการศัลยกรรมแล้วอันนี้มันเป็นการ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ฉีดแล้วทุก
อืม
แต่ก็ตามมาด้วยการผ่าตัดแก้ซึ่ง
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่
เป็นมันไม่ได้เริ่มต้นด้วยการผ่าตัด
ของดาวอ่ะโดนหมอเถื่อนโดน
อืม
ใช่ครับ
หมอแบบ
อ๋อ
ซึ่ง
ไม่ได้
ค่ะ
คนละอันหนึ่ง
คนละเคสกัน
คนอีกแบบหนึ่ง
ใช
อืม
แต่ในก่ลุ่มของคนไข้ที่มาผ่าตัดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นทำตาทำจมูกอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมอืม
ค่ะ
คือก็มีแนวโน้มอายุน้อยลงเรื่อยๆเพราะว่าคือพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เพื่อการเข้าสังคมเพื่อให้ตัว
อืม
อื
เองรู้สึกมั่นใจขึ้นในการ
มอืมอืม
ค่ะ
ที่จะ
อืม
เหมือนกับบางคนอยากจะ ไปโรงเรียนโดนเพื่อนว่าเพื่อนล้ออะไรเงี้ยนะครับซึ่งบางอย่างเนี่ย
อืมอืมอืม
ค่ะ
มันก็ทำได้ในอายุน้อยๆบาง
ค่ะ
ค่ะ
อย่างก็ไม่ควรทำ
ค่ะ
อืม
แต่ว่า
ใช่ใช่
อันหนึงที่ผมจะแนะนำคือสมมติ สิ่งที่เรา ในปัจจุบันเนี่ยมันมีข้อมูลที่ศึกษาได้เราควรจะศึกษาแพทย์ที่ให้การรักษาเราฮะว่าเป็นแพทย์ที่อยู่ในได้มาตรฐานไหมได้เรารองรับโดยสมาคมหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม
อ๋อ
เปล่า
ถูกต้อง
ค่ะ
มีใบ
ค่ะใช่
นะครับซึ่งอันนี้คือ
ประกอบ
ใช่
สิ่งที่เราควรจะต้อง
วิชาชีพนะคะ
อืมอืม
ทราบก่อน
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคืออย่างที่คุณดาวเจอมาในปัจจุบันไม่ใช่ไม่มีก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับ
ก็ยัง
ค่ะ
มีค่ะ
หมอเถื่อนใช่
ยังมีอยู่เรื่อยๆ
ยังม
ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
ีก็ยังมี
ม
อืม
เพื่อนดาวนี่แหละล่าสุด
ค่ะ
ดาวเขาอยู่ ต่างจังหวัดพิษณุโลก
อืม
ดาวไปเจอเขาล่าสุดอ้าวทำอะไรมาเนี่ย
อืม
ก็ เธอก็เห็นหน้าฉันเนี่ยว่ามันเป็นตัวอย่างอยู่อะไร
ใช่
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ผมก็ยังรู้สึกว่า
เพื่อนดาวอ่ะโดนอีกละแล้วมันที่ฉีดเข้าไปเนี่ยเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่โบท็อก
อืม ค่ะ
มันต้องเป็นส่วนผสมของอะไรที่เราก็เข้าใจแหละทุกคนทำมาหากินอยาก
อืม
ค่ะ
ได้กำไรเยอะๆโดย
ค่ะ
อืม
เอานั้นมาผสมเอานี่มาผสมมันพอมันเกิดเอฟเฟกต์กลับมาคนที่โดนเนี่ย โอ้โหมันเข้าไปแล้วมันแก้เราก็เห็นเพื่อนเราอ่ะเธอแบบให้ทำไงเนี่ย
อืม
โอ้ เราก็เนี่ยยังมีเราก็ขอร้องเหอะแบบว่ามันอยู่ความทุกข์ของคนอื่นอ่ะ
ค่ะ อืม
เขาอยู่วันนึงเขาเกิดเครียดขึ้นมาเนี่ยเขาฆ่าตัวตายเนี่ย
ค่ะ อืม
แล้วน้องคนที่เขาทำดาวก็รู้จักด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยที่ไม่ใช่คนที่ดาวรู้จักแต่
อืมอืม
เราก็จะบอกเขาว่าอย่าไปทำเหอะอย่าไปทำนะ
ค่ะ
อืม
มันอยู่บนความทุกข์เผื่อเห็นไหมเขาฆ่าตัวตายขึ้นมาแล้วเราจะบาปอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ อืม คือจริงๆแล้วมันทำได้หรือเปล่าคะคุณหมอทำได้แต่ต้องศึกษาหมอดีๆใช่ไหมคะ
ควรจะศึกษาดีๆคือ
ส่วนมากหมอที่ทำทุกวันเนี้ยที่ไปฉีดอ่ะไม่ใช่หมอ
อืม อืมอืม
ใช่ครับส่วนใหญ่จะ
จริงเขาเอา
อืม
เป็น
ตัวยามาแล้วค่อย
ค่ะ คือถ้าศัลยกรรมเนี่ยส่วนใหญ่ต้องหาหมอที่เป็นหมอ
ค่ะ
ใช่ครับต้องมีจบได้ใบรับรอง
อาชีพใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกโบท็อกเป็นฉีดบางที
ใช่ครับ
ๆถูก
มันอาจจะมีพวกแบบรถตู้เถื่อนที่ไปฉีดโบท็อก
ใช่ใช่
ใช่ใช่
แบบนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งบางทีอันนั้นเราก็ยากแล้วที่จะเช็คว่าเขาได้มาตรฐานหรือเปล่าค
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ือผมว่าถ้าสมมุติว่ามันคืออย่างโบท็อกหรือว่าคอลลาเจนอะไรก็ตามเนี่ยมันจะมีราคาสูงในระดับหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมุติว่าไปเจออะไรที่มันรู้สึกว่าเอ๊ะมันถูกแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ฉีดได้เยอะมากเลยให้สงสัยไว้ก่อนว่าไม่ปลอมก็เป็นไม่ใช่ตัวยาที่ได้รับการรับรอง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ถูก
อืม
เพราะส่วนใหญ่
ถูก
ค่ะ
คนไข้ที่เข้ามาลักษณะอย่างคุณดาวเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะบอกโอ้ยเพื่อนๆชวนแล้วก็รู้สึกเอ้ย
อืมอืม อืม
ชวน
มันก็ถูกดีไม่กี่ตังค์แล้วก็มันก็เจ็บนิดหน่อย
อืม ค่ะ แล้ว
แต่ช่วงนั้นของกรณีของดาวเนี่ย
มันแค่นิดเดียว นะครับ
ค่ะ
ไอ้เรื่องตอนศัลยกรรมความงามเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วยังไม่เป็นที่เปิดเผยมากเหมือนสมัยนี้
ใช่ครับใช่
อื
พอเพื่อนในวงการชวนกันไป ก็แห่ตามกันไปแสดงว่าจะเจอกันหลายคนเหมือนกันเหมือนเคสของดาวนี่นะคะคุณหมอ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ด้วยความที่เราเป็นคนที่ฮึดสู้ไง
อืมอืมอืม
เราทำด้วยตัวเราเอง เราก็ต้องฮึดแก้ด้วยตัวเราเอง
อืม
แต่ด้วยความที่ว่าที่พี่ๆเขาเจอกันที่น้องๆหลาย ๆ คนที่ฆ่าตัวตายเรามานั่งมองว่าของคุณเคสย่อยๆเองอะ
ค่ะ อืม
เรารู้ว่า
อืม
ค่ะ
ของดาวนี่เยอะมากไหนเราอยู่ในวงการเจอกระแส
อืม
เออๆค่ะๆเข้าใจ
วิพากษ์วิจารณ์
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยแบบอยากจะมาให้กำลังใจเขาแต่แบบเราอ่านแล้วแบบไม่น่าเลยอะเสียดาย
อืม อืม นะคะ
นะคะ
ก็อันนี้ต้องเตือนใจไว้เลยนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูอยู่แล้วก็ไปทำศัลยกรรมมาหรือว่ามีการฉีดโบท็อกซ์แล้วก็คอลลาเจนด้วยนะคะเกิดรู้สึกว่าไม่เป็นไปตามที่หวัง
ใช่ ใช่ อือฮึอือฮึ
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวทางรายการเรา
ยินดีที่โทรมาทางนี้แล้วพี่ดาวก็ยินดีเป็นสื่อที่แบบจะให้กำลังใจหรืออยากจะถามข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยยินดีค่ะ
ใช่ค่ะทางราย ค่ะ นะคะทางรายการเราเดี๋ยวจะเปิดสายนะคะให้ท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาพูดคุยกับคุณดาวรวมถึงคุณหมอได้มีปัญหาเรื่องของศัลยกรรมหรือว่ามีการฉีดพวกคอลลาเจนหรือว่าฟิลเลอร์นะคะโทรมาที่เบอร์
ได้ ค่ะ
02 338 3834 6 นะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ